สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับประเด็นหลักเนี่ยก็เป็นเรื่องของความพร้อม หรือว่าเรื่องของการพรีวิวนั่นแหละนะครับจริงๆความพร้อม สภาพทีมเนี่ยผมมีการอัปเดตเบื้องต้นไปแล้ว จากคลิปที่ผ่านมานะครับคู่ระหว่าง Manchester United รับการมาเยือน Liverpool นะครับ ย้ำกันก่อนนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยอย่าพลาดชมแล้วกันนะครับนะนี่คือเรื่องของวันเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของสถิติก่อนเกมแดงเดือดครั้งนี้นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ ซึ่ง แมนยูกับ Liverpool เนี่ยพบกันมาแล้วสองร้อยสามสิบหกนัดนะฮะในทุกรายการนะครับแมนยูชนะแปดสิบเก้านัดส่วน Liverpool ชนะเจ็ดสิบแปดนัดนะครับแล้วก็ ลงเอยด้วยการเสมอเนี่ยหกสิบแปดเกมได้นะครับนี่คือสถิติเรื่องแรกนะครับ ซึ่งสถิติที่สองเนี่ยนะครับ พบกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษห้าสิบแปดนัด แมนยูชนะยี่สิบแปดนะครับเก็บคลีนชีทสิบแปดนัด Liverpool เนี่ยชนะยี่สิบหกนัดนะครับเก็บคลีนชีทไปทั้งหมดสิบห้านัดครับแล้วก็เสมอกันไปสิบสี่นัดด้วยกันนะครับ ซึ่งนัดนี้ถือว่าเป็นการพบกันในลีกครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันระหว่างทั้งสองทีมเนี่ยที่พบมากที่สุดเนี่ยก็คือการลงเอยด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ ซึ่งเกิดขึ้น ถึง ยี่สิบ ครั้งด้วยกันเสมอกันบ่อยครั้งแบบ ศูนย์ศูนย์ นะครับนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับ แมนยูเนี่ยไม่ชนะแม้แต่เกมเดียวในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามนัดหลังสุดนะครับขณะที่ Liverpool แปดเกมในลีกนะตั้งแต่ออกสตาร์ทเนี่ยยังไม่แพ้ คือชนะมาห้าแล้วก็เสมอสามด้วยกันนะครับ การพบกันของทั้งคู่ในลีกสิบเกมหลังเนี่ยมีหกเกมครับที่ลงเอยด้วยผลเสมอแล้วก็ Liverpool แพ้แมนยูเนี่ยเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ พบกันหกนัดหลังสุดเนี่ยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย Liverpool ไม่เคยแพ้เลยนะครับชนะสามเสมอสามด้วยกันนะครับภาพรวมเนี่ย Liverpool ค่อนข้างคมครับในช่วงยุคหลังมานี้ครับแต่ว่ายังมีต่อนะครับสถิติยังมีต่อนะครับ แมนยูเนี่ยชนะเพียงเกมเดียวครับในสิบเกมลีกหลังสุดที่พบกับ Liverpool เสมอหก แพ้สามนะครับโดยการแพ้ครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับแพ้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสี่นะครับที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ แมนยูเนี่ยได้แปดแต้มจากเจ็ดเกมลีกในบ้านก่อนหน้านี้ครับชนะสองแล้วก็เสมอสองแพ้สามด้วยกันนะครับต่อมาครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแมนยูเสียไปถึงสี่ประตูนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งที่ห้า ในการเล่นในบ้านเมื่อพบกับ Liverpool นะครับ ทีมสุดท้ายที่ทำประตูได้สี่ประตูหรือมากกว่าในการบุกมาเยือนโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในลีกสูงสุดคือเบอร์ลี่นะครับที่บุกมาชนะสอง ซีซั่นติดต่อกันนะครับและต่อมาครับ Liverpool เนี่ยทำได้สามประตูหรือมากกว่ากับการเล่นแปดเกมเยือนติดต่อกันในทุกรายการครับโดยทำไปยี่สิบแปดประตูรวมด้วยกันนะครับ สำหรับ Liverpool เนี่ยไม่แพ้สิบแปดเกมหลังสุดนะครับชนะสิบสามเสมอห้าซึ่งเป็นสถิติที่ยาวที่สุดในลีกสูงสุดสี่อันดับแรกของฟุตบอลอังกฤษนะครับในปัจจุบัน โดย Liverpool เนี่ยยิงได้อย่างน้อยสามประตูในห้าเกมเยือนหลังสุดนะฮะในลีกนะครับรวมทั้งหมดสิบเจ็ดประตูโดยมีเพียงแมนยูในฤดูกาลที่แล้วเท่านั้นนะครับที่มีสถิติที่ดีกว่าที่หกนัดติดต่อกันนะครับ ส่วนเรื่องของมาคารัตฟอร์ดครับยิงไปแล้วสี่ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการลงสนามแปดนัดนะฮะที่พบกับ Liverpool โดยมีผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ทำประตูให้กับยูไนเต็ดได้มากกว่าในเกมที่พบกันเนี่ยนะฮะนั่นก็คือเวลูนี่ที่ทำไปทั้งหมดหกประตูด้วยกันนะครับต่อมาครับ Mohamed Salah เนี่ยเวลานี้ทำสถิติยิงเก้านัดติดต่อกันให้กับ Liverpool นะครับในช่วงฤดูกาลที่แล้วในการเจอกันในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดสองนัด สองประตูในศึก เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็หนึ่งประตูในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษและหากเกมนี้เจ้าตัวทำประตูได้จะกลายมาเป็นผู้เล่น Liverpool คนแรกที่ทำประตู ให้กับ Liverpool ในการทำศึกแดงเดือดเนี่ยสามนัดติดต่อกันในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับนะ มีอีกนะครับสำหรับ Mohamed Salah เนี่ยจะกลายมาเป็นนักเตะคนแรกที่ทำประตูเกมเยือนในลีกนับตั้งแต่ออกสตาร์ทติดต่อกันห้านัดโดย ทางนักเตะ Liverpool คนล่าสุดที่ทำได้เนี่ยก็คือแซมเรบูนะครับในปีหนึ่งเก้าศูนย์สองด้วยกันนะครับ ปิดท้ายนะครับสถิติสุดท้ายเนี่ยก็คือสิบประตูหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของโรเบโต เฟอร์มิโนเนี่ยนะฮะ มาจากการทำประตูเกมนอกบ้านโดยผู้เล่นเพียงสามคนเท่านั้นครับที่ทำประตูได้มากกว่า ทางโรเบโต เฟอร์มิโนนั่นก็คือไรอันกิกแล้วก็เฮนรี่เคนนะครับสิบสามประตูแล้วก็โอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยสิบเอ็ดประตูด้วยกันนะครับนะนี่คือสถิติก่อนเกมที่เอามาฝากกันนะครับในศึกแดงเดือดครั้งนี้ครับก็อย่าพลาดชมครับย้ำแค่นี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ ประเด็นก่อนเกมนะครับที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องแรกนะครับเรื่องแรกเนี่ย นี่คือข้อสำคัญครับ แมนยูต้องมาลุ้นบรูโน่เฟอร์นันเดสครับในการเตรียมความพร้อมลงสนามนะครับซึ่งโอเล่เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมใช่ไหมครับว่าเรื่องของความพร้อมเนี่ยทางบรูโน่ก็อาจจะพร้อมนะครับอาจจะนะแล้วก็จะมีผู้เล่นอีก สองถึงสาม รายอย่างที่ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องมารอลุ้นกันว่าบรูโน่จะลงสนามไหวหรือเปล่านะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะไหวนะครับน่าจะไหวนะนี่คือความรู้สึกของผมนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่มีบรูโน่เนี่ยนะครับก็แน่นอนว่า มันยังมีตัวเลือกอื่นๆที่พร้อมใช้งาน แต่ว่าคือมันขาดบรูโน่ไม่ได้นะครับ ในเรื่องของการปั้นเกมในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถือว่ามาขาดในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆในการพบกับ Liverpool ด้วยนะครับ ถ้าเกิดบรูโน่ไม่พร้อมก็อาจจะมีการผลักดันปอบ็อกบาขึ้นไป เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นลินการ์ดนะ ไม่ก็เป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ ที่เล่นในตำแหน่งเดียวกันได้ ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันนะครับ ว่าจะมีการแก้ไขอย่างไร แล้วก็นักเตะตัวหลักรายอื่นด้วย เดี๋ยวจะมีการคาดการณ์กันให้ฟังแล้วกันนะครับ เรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ เรื่องที่สองครับก็คือเกมรับเนี่ยนะครับน่าสนใจครับ เกมรุกของทั้งสองทีมเนี่ยเราทราบกันดีว่าน่าสนใจอยู่แล้วนะครับของทั้งสองฝั่งนะฮะ เพราะว่าทั้งแมนยูแล้วก็ Liverpool เนี่ยมีตัวรุกที่ตัวจี๊ดจ๊าดเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ตัวรุกที่น่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะครับ ฝั่งแมนยูเนี่ยก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดอยู่แล้วนะครับ เป็นผู้นำทัพเรื่องของการทำประตู ส่วนฝั่ง Liverpool เนี่ยก็เป็น Mohamed Salah นะครับ ทีนี้เรื่องของเกมรับเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ เพราะว่าฝั่ง Liverpool เนี่ยเราก็ทราบกันดีว่ามีกำแพงสุดหินอย่างเฟอร์จิลฟานไดค์แล้วก็โชเอลมาติปที่ลงเล่นพร้อมกันแล้วก็เล่นได้กันแบบเข้าฝักมากๆ มีความแข็งแกร่งในเรื่องของเกมรับอย่างชัดเจนนะครับ และยังมีทีเด็ดในเรื่องของการช่วยเกมรุกได้อีกด้วย ส่วนจุดอ่อนของ Liverpool เนี่ยน่าจะเป็นทางฝั่งขวาแบ็คขวามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยน่าจะโดนเจาะทางฝั่งนั้นนะครับ หรือว่า Liverpool อาจจะโดนเจาะทางฝั่งขวานะครับ แต่ทีเนี้ยเราหันมาดูที่ฝั่งแมนยูเราบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้แมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับเซนเตอร์ตัวจริงอย่างราฟาเอลวารานไม่พร้อมใช้งานนะครับ แมนยูก็เลือกใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลินเดเลิฟ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมักจะมีเรื่องของความผิดพลาดบ่อยๆครั้งนะครับในแต่ละเกมนะครับ โดยเฉพาะการรับมือกับลูกตั้งเตะลูกเปิดออกมาจากด้านข้างลูก set piece อย่างเงี้ยนะครับ มีปัญหาประจำนะครับ ในขณะที่แบ็คขวาก็น่าเป็นห่วงครับ วานบิซาก้าก็ไม่ได้อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีสักเท่าไหร่ มีฟอร์มหลุดอยู่เหมือนกันในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของเกมรับเนี่ยน่าสนใจนะครับว่าเกมวันนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์กับลินเลิฟเนี่ยจะเข้าฝักไหมวันบิซาก้าจะเข้าฝักไหมนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายอย่างลุคชอเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวก็สม่ำเสมออยู่แล้วนะครับนะนี่คือเรื่องของแนวรับนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สามนะครับ ประเด็นก่อนเกมที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ เดวิด เดคาเนี่ยลงเล่นไปแล้ว สิบเอ็ด แมตช์นะครับในทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ รวมทั้งหมดเนี่ยก็ เก้าร้อยเก้าสิบ นาทีครับ เก็บได้แค่หนึ่งคลีนชีทแถมเสียประตู หนึ่ง ประตูในทุกๆ หกสิบหก นาทีนะครับ แต่สถิติการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ในขณะที่อลิซงนะครับอลิซงเบเกอร์ของ Liverpool เนี่ยลงเฝ้าเสาไปแล้ว สิบ แมตช์นะครับ รวมแล้วเนี่ยก็ เก้าร้อย นาทีนะครับ สามารถเก็บได้ สี่ คลีนชีท ในขณะเดียวกันสถิติการเสียประตู หนึ่ง ประตูในทุกๆ แปดสิบสอง นาทีครับ แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ นี่คือเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ส่วนประเด็นก่อนเกมประเด็นสุดท้ายครับ ก็โยงมาที่เรื่องของโอเลกุนาโซชานะครับ โอเลกุนาโซชาเนี่ยถือว่าเป็นกุนซือที่มักจะมีลูกคึดนะครับ ในยามที่มีข่าวว่าเตรียมที่จะโดนปลดเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยมักจะโชว์พลังแฝงออกมานะครับ อย่างเช่นก่อนเกมที่พบกับอาตาลันตาอย่างเงี้ยนะฮะ เจ้าตัวเนี่ยมีกระแสว่า อาจจะได้รับโอกาสเพียงแค่ไม่กี่เกมหลังจากนี้ แล้วก็ถ้าเกิดทำได้ไม่ดีเนี่ยจะโดนปลดทันที แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะมีลูกคึดนะครับ มีลูกที่พลิกกลับมาชนะได้นะครับ แล้วก็เราได้เห็นในเกมพบกับอาตาลันตานั่นแหละนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ก็ยังมีกระแสอยู่เหมือนเดิมว่าถ้าเกิดแพ้ Liverpool แบบย่อยยับเนี่ยนะครับ ก็อาจจะถึงขั้นโดนปลดนะฮะ แต่ทีเนี้ยนะครับมันก็อาจจะมีลูกคึดอย่างที่ผมว่ากันไปครับสำหรับโอเลกุน่าโซชานะครับ ชอบมีพลังแฝงนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับ ให้คิดกันเล่นๆลองไปเปิดดูในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ สถิติก่อนหน้านั้นนะครับว่า มันจะมีช่วงเวลาที่โอเล่พาทีมย่ำแย่นะครับ สามถึงสี่ เกมปุ๊บพอเกมที่ห้ามีข่าวว่าเฮ้ยเกมวันเนี้ยถ้าแพ้อีกมีโอกาสโดนปลดส่งกลับมาชนะแล้วก็ชนะแบบต่อเนื่องนะครับ ถึงมันมีคำขึ้นมาว่าเป็นลูปโอเล่นะครับลูปนรกโอเล่นะที่แบบชนะแล้วก็แพ้แล้วก็เสมอแล้วก็มาชนะอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะนะนะก็รอดูกันแล้วกันนะครับ เรื่องของการจัดทัพเรื่องของการทำทีมของโอเลกุน่าโซชานะครับ ส่วนเรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยนะครับหลายๆสื่อคาดการณ์ไม่เหมือนกัน เพราะว่า ทางโอเลกุน่าโซชาบอกว่านักเตะ บางรายอาจจะยังไม่พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการคาดเดาได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าแนวรับเนี่ยก็น่าจะมาพร้อมกันหมดนะครับ ในรายของวันบิซาก้า ลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กไวร์ ลุคชอนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางนี่แหละนะครับ เรามารอดูกันครับว่าจะเป็นใครนะครับ ก็มีโอกาสทั้งป็อกบานะครับนะก็มีโอกาสลงเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นชุดเดิมบรูโน่เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดฟิตเนี่ยก็ตัวจริงอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไม่พร้อมเนี่ยก็น่าจะเป็นในรายของลินการ์ด ดอนนี่ฟานเดอร์เบกหรือว่าป็อกบาที่ลงเล่นได้นะครับ แนวรุกเนี่ยถ้าเกิดแรดฟอร์ดพร้อมก็น่าจะเป็นแรดฟอร์ด แต่ถ้าเกิดแรดฟอร์ดไม่พร้อมเนี่ยก็จะเป็นในรายของจาดอนซานโชอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โรนัลโดรวมทั้งเมสันกรีนวูดนะครับในระบบการเล่นแบบเดิมนั่นแหละนะก็นี่คือการคาดการณ์กันออกมาในเรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เกี่ยวข้องกับแฟนบอลนะครับ มีรายงานออกมาจาก Daily Mail นะครับ รายงานกันออกมาว่าตำรวจของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยเตรียมที่จะเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ที่มากกว่าปกตินะครับ เพื่อยกระดับมาตรการความปลอดภัยก่อนเกมที่จะมีศึกแดงเดือดกันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจำกันได้ดีในช่วงซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะครับมันมีการประท้วงที่ใหญ่มากๆก่อนเกมนะครับทำให้การแข่งขันต้องเลื่อนใช่ไหมครับ รอบนี้ทางตำรวจทางแมนเชสเตอร์เนี่ยเขาก็มีการเตรียมมาตรการกันเอาไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเดิมอีกนะครับ แล้วก็ข่าว gossip อื่นๆนะครับที่เอามาฝากกันนะครับก็เป็นเรื่องราวของไรอันกราเฟนเบิร์กนะฮะมิดฟิลด์ของอาแจ็กนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับมีรายงานกันออกมานะครับว่าสโมสร Liverpool แล้วก็แมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวได้มีการติดต่อไปยังซูเปอร์เอเย่นอย่างมิโนเรลราถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวไรอันกราเฟนเบิร์กเนี่ยมาเสริมทีมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแข้งรายนี้ก็กำลังมีการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแต่มันก็มีช่องว่างในเรื่องของการเข้าไปเจรจาสอดแทรกอยู่นะครับซึ่งแมนยูกับ Liverpool เนี่ยกำลังทำนะฮะแต่ถ้าเกิดมาแนวแนวเนี้ยแนวแนวแบบว่ากำลังต่อสัญญาเนี่ยนะครับแล้วก็มีข่าวว่าแมนยู Liverpool ให้ความสนใจเนี่ยน่าจะเป็นการปั่นกระแสซะมากกว่านะครับเป็นการดึงแมนยู Liverpool เนี่ยไปเป็นจุดเชื่อมโยงเรื่องของการต่อสัญญาเป็นการอัพราคาค่าเหนื่อยค่าตัวกันไปอะไรทำนองนั้นนะครับเรื่องของออปชั่นต่างๆนะครับก็เป็นมุกที่เราเคยเห็นมาหลายครั้งแล้วนะครับกับนักเตะหลายคนนะฮะ ส่วนเรื่องของโดมินิก คาเวิร์ตเลวินนะครับกองหน้าของทางเอเวอร์ตันเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United เช่นเดียวกันนะครับซึ่งว่ากันว่าแมนยูก็พร้อมที่จะ เปิดศึกนอกสนามกับทางอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับในการคว้าตัวโดมินิก คาเวิร์ตเลวินศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตันนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ ก็เห็นว่าแมนยูได้มีการสำรวจถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวศูนย์หน้ารายนี้แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนนั่นแหละมันเป็นข่าว gossip กันอยู่นะครับในประเด็นเรื่องนี้ ส่วนเดอะไทม์นะครับก็มีการเล่นข่าวกันออกมาว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ดีโน่ จะมีการโดนปล่อยยืมตัวในช่วงมกราคมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดทางแข้งรายเนี่ยนะครับยังไม่รับโอกาสเฝ้าเสาแบบสม่ำเสมอ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆนะครับซึ่งการปล่อยยืมตัวเนี่ยก็ว่ากันว่าน่าจะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ก็เคยมีข่าวมาอยู่แล้วบ้างนะครับในช่วงตลาดรอบที่ผ่านมานะครับก็รอติดตามกันสำหรับดีโน่ที่ เจ้าตัวเนี่ยก็ยังมองหาเรื่องของโอกาสการลงเล่นแบบสม่ำเสมอซึ่งตอนนี้ก็เบียดเดเคอาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดเองก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีจริงๆนะครับ แล้วก็เดลี่เมลนะครับมีการรายงานเพิ่มเติมในเรื่องของคาวินฟิลิปนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของลีดยูไนเต็ดที่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูด้วยนะครับมีรายงานกันออกมาว่า แมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปล่อยเดนิเอลเจมส์นะครับปล่อยเดนิเอลเจมส์ไปให้ลีดยูไนเต็ดนะครับเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการพูดถึงกันว่าการที่เอานักเตะลีดย้ายไปแมนยูหรือว่านักเตะแมนยูย้ายไปลีดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะครับแต่แมนยูก็เคยทำมาแล้วไงก็คือเคยซื้อมาก่อนหน้านั้นก็เคยมีแล้วก็ปัจจุบันก็เคยปล่อยแนวรุกให้กับลีดยูไนเต็ดไปแล้วนะครับอย่างเดนิเอลเจมส์เพราะฉะนั้นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่แมนยูจะไปซื้อนักเตะของลีดยูไนเต็ดบ้างนั่นก็คือคาวินฟิลิปนะครับคือแมนยูพยายามเชื่อมความสัมพันธ์เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับไม่ให้มัน ร้อนแรงจะเกินไป ให้มันร้อนแรงแค่ในสนามก็พอ แต่ว่าเรื่องของนอกสนามเรื่องของการซื้อขายเนี่ย มันก็ขอให้มันคุยกันได้นะครับ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ